บัตรคนจนรอบใหม่นะครับ โดยจะเป็นหลักเกณฑ์ 9 ข้อนะครับที่จะใช้ในการลงทะเบียนบัตรคนจนปี 68 นี้นะครับ ซึ่งจะเอามาใช้กับทั้งรายเก่ากับรายใหม่เลยนะครับ ถ้ารายเก่าใครผ่านนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ได้ไปต่อนะครับ ถ้ารายใหม่ใครผ่านนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เป็นผู้ที่มีบัตรคนจนรายใหม่นะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมทีนิวนะครับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เปิดเกณฑ์พิจารณาบัตรคนจนรอบใหม่ใครได้บ้าง เป็นข่าวของวันที่ 2 ตุลาคม 67 นะครับ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 เปิดเกณฑ์พิจารณาบัตรคนจนรอบใหม่ใครได้บ้าง เช็คไทม์ไลน์เริ่มลงทะเบียนตอนไหน ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ เนื่องจากขณะนี้กำลังจะครบ 2 ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดลงทะเบียนเมื่อปลายปี 65 วันที่เปิดลงทะเบียนนะครับ 5 กันยาถึง 31 ตุลานะครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าเลย 2 ปีมาด้วยนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการทบทวนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใหม่ อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงเดือนมีนาคม 68 หรือเดือนเมษายน 68 ซึ่งจะต้องผ่านการอนุมัติของครม.ก่อนสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ถือเป็นการทบทวนผู้มีสิทธิ์คนเก่า ซึ่งจะทำในทุกๆ 2 ปี เพราะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม บางคนอาจจะมีคุณสมบัติหลุดจากเกณฑ์ไปแล้ว ก็คือ 9 หลักเกณฑ์นะครับที่ผมจะให้ดูอีกสักครู่นะครับ หรือบางคนไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบที่แล้ว อาจจะมีคุณสมบัติผ่านในรอบนี้ แต่จะมีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์หรือคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนรอบใหม่หรือไม่นั้น ขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนี่นะครับท่านจุลพันธ์พูดชัดเจนนะครับว่าหลักเกณฑ์ที่ใช้ใน 2 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็จะใช้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ และนี่นะครับก็เป็นหลักเกณฑ์ที่จะชี้ชะตาผู้ที่จะลงทะเบียนรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับ ก็คือถ้าท่านที่เป็นรายเก่านะครับ หลักเกณฑ์ 9 ข้อนี้ไม่ผ่านก็คือจะโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับ จะถูกคัดออก ส่วนท่านที่เป็นผู้ลงทะเบียนรายใหม่นะครับ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ 9 ข้อนี้นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในปีหน้านะครับ ปี 68 หลักเกณฑ์ 9 ข้อก็มีดังนี้นะครับ 1 ลงทะเบียนรายบุคคล แต่เวลาตรวจสอบนะครับ จะตรวจสอบเป็นรายบุคคลแล้วก็รายครอบครัวด้วยนะครับ สมมุติว่านาย A นะครับลงทะเบียนเขาก็จะให้นาย A ลงทะเบียนคนเดียวนะครับ แต่เวลาเขาตรวจสอบคุณสมบัติของนาย A นะครับเขาจะเอาคู่สมรสของนาย A มาตรวจสอบด้วยนะครับ ว่าคู่สมรสนาย A นี้มีเงินมีทองมากมายอะไรบ้างหรือไม่นะครับ หรือว่ามีสมบัติมีบ้านมีอะไรนะครับ ถ้านาย A จนนะครับ แต่คู่สมรสของนาย A รวยนะครับนาย A ก็อดอยู่ดีนะครับ นี่คือความหมายของลงทะเบียนรายบุคคล แต่ตรวจสอบเป็นรายครอบครัวนะครับ2นะครับต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย 3 อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อายุ 18 ปีนี้เดี๋ยวเขาจะมีกำหนดนะครับว่าคิดถึงวันไหนนะครับ แต่โดยปกติก็จะเป็นคิดถึงวันสุดท้ายของวันที่เปิดลงทะเบียนนั่นเองนะครับ4นะครับรายได้ต่อปีของบุคคล และรายได้เฉลี่ยของครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รวมถึงทรัพย์สินทางการเงินอย่างเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของภาครัฐจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับเหมือนตามข้อ1นะครับที่ว่าลงทะเบียนรายบุคคลนะครับแต่เวลาตรวจสอบเขาตรวจรายครอบครัวนะครับคือเขาจะดูรายได้ต่อบุคคลด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็จะดูรายได้ของคู่สมรสของท่านด้วยนะครับหรือบางครั้งนะครับอาจจะรวมไปถึง บุตรของท่านที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับบังเอิญกรณีถ้าบุตรของท่านมีรายได้สูงนะครับเขาก็ตัดเช่นกันนะครับแต่โอกาสนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคนใดคนหนึ่งเกินหลักเกณฑ์นะครับก็จะโดนตัดสิทธิ์หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวเกินก็ตัดคู่สมรสเกินก็ตัดหรือแม้กระทั่งบุตรของท่านนะครับที่อายุยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับถ้ามีรายได้เกินเขาก็จะตัดพวกท่านเช่นกันนะครับเรียกว่าถ้าลงทะเบียนทั้งพ่อทั้งแม่นี่อดทั้งคู่เลยนะครับ5นะครับไม่มีวงเงินกู้หรือถ้ามีวงเงินกู้ซื้อบ้านนะครับจะต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับแล้วถ้าเกิดมีวงเงินกู้ซื้อรถนะครับก็ต้องห้ามเกิน1ล้านบาทหลักเกณฑ์ข้อ6นะครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือถ้ามีนะครับจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขคือห้ามมีเกินกว่าที่กำหนดนะครับข้อ7นะครับกรณีไม่มีครอบครัวหมายถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใครนะครับก็เรียกได้ว่าลงคนเดียวได้นะครับห้องชุดจะต้องไม่เกิน35ตารางเมตรและที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรจะต้องไม่เกิน1ไร่และใช้ในการเกษตรจะต้องไม่เกิน10ไร่นี่นะครับถ้าใช้เพื่อการเกษตรเขาให้มีเยอะกว่านะครับและถ้าเกิดว่ามีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวจะต้องไม่เกิน25ตารางวานะครับและรวมกันทั้งหมดแล้วพื้นที่การเกษตรจะต้องไม่เกิน10ไร่หลักเกณฑ์ข้อ8นะครับจะต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวคุณสมบัติข้อสุดท้ายนะครับต้องไม่มีบัตรเครดิตถ้าใครมีบัตรเครดิตรัฐบาลบอกว่าท่านไม่ได้จนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของบัตรเครดิตอย่างแรกเลยก็คือท่านจะต้องมีเงินเดือน 15,000 นะครับตามหลักเกณฑ์เขาบอกว่าท่านต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 ต่อปีเพราะฉะนั้นใครมีบัตรเครดิตก็ชัดเจนนะครับมันเกินแน่ๆอยู่แล้วนะครับส่วนการจ่ายสวัสดิการในปีหน้านะครับเบื้องต้นยังเป็นไปตามเดิมซึ่งมีดังต่อไปนี้ก็คือวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750บาทต่อคนต่อเดือนวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80บาทต่อคนต่อ3เดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับข่าวนี้นะครับจะเรียกว่าข่าวดีหรือข่าวไม่ดีก็ไม่ทราบนะครับถ้าท่านรอมาตรการดิจิทัลเฟส2อยู่ก็อาจจะบอกว่าข่าวนี้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้าท่านใดที่รอคอยมาตรการเก่านะครับสมัยลุงตู่ก็คือมาตรการคนละครึ่งกับเราเที่ยวนะครับข่าวนี้ต้องถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าในไม่กี่วันนี้นะครับรัฐบาลเตรียมจะเข็นมาตรการ2มาตรการนี้ออกมานะครับเรียกว่างานนี้ปลายปีมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอย่างแน่นอนนะครับท่านจุลพันธ์พูดเองนะครับ